ที่เพชรบุรีคุณผู้ชมที่บอกว่าเป็น จริงๆคือทะเลาะกันมาสิบปีแล้วบังเอิญมาเจอการขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปฝั่งของคนตายเป็นหลานผู้ใหญ่จำได้ไหมแล้ววันนี้ข้อมูลของคนก่อเหตุพีมวัดเขาบอกเป็นหลานนายพลนะคะ
ครับ
อยู่ในพื้นที่แล้วมีปากเสียงกันมากล้องวงจรปิดเมื่อวานนี้เปิดให้ดูและย้อนสั้นๆนิดเดียวเป็นวินาทีที่พีมวัดกำลังจะเข้าบ้านตัวเอง
อืม ครับ อืม
พีมวัดนี่ไปเอาเอานกไปไปบิน
ไปไปบิน
เอานกแก้วมาคอไปบินเสร็จปุ๊บขี่รถมอเตอร์ไซค์ชนอริเก่าหลังจากนั้นไล่ล่ากันออกไปพอไปเจอกันถึงกลางทางคุณผู้ชมช็อตยิงเลยค่ะ เอาปืนเนี่ยไล่ยิงจนกระทั่งคุณสุทัศน์รถล้ม อยู่ริมทางแล้วพิมพ์วัดก็ตามไปแล้วก็จ่อยิงซ้ำภาพที่เห็นทั้งหมดอันนี้โหดเหี้ยมมากเห็นไหมตามไปถึงและไล่ประกบยิงตรงริมถนนเลย ล่าสุดมีข้อมูลออกมาบอกว่าทางด้านของพิมพ์วัดจริงๆจะเดินทางมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วปมทั้งหมดวันนี้คุณผู้ชมญาติให้ข้อมูลกับตำรวจบอกเป็นเรื่องของความหึงหวงเอากลายเป็นว่าที่บอกเคยต่อยกันอะไรสมัยก่อนสิบปีอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดทั้งมวลเนื่องจากว่า คุณพิมพ์วัดเนี่ยเขามีเมียแล้วสุทัศน์คนตายเคยคบหากับเมียพิมพ์วัดแต่จริงๆมันก็นานแล้วนะเรื่องตั้งแต่สมัยเรียนอะไรสมัยก่อนนู้นแล้วอะค่ะก็ยังเป็นปมที่ทำให้เหมือนกับทะเลาะกันมาอยู่เนืองๆล่าสุดวันนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยรออยู่จนถึงประมาณบ่ายสามโมงนะคะก็เปลี่ยนใจไม่ได้มามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจวันนี้ทีมข่าวเนี่ยเดินทางไปพบกับทางฝั่งของ
อืม
แม่ยายของนายพิมพ์วัดคุณผู้ชมเพื่อจะสอบถามว่าลูกเขยนี่หายไปไหนแม่ยายบอกอุ้ยไม่รู้เหมือนกันและถามว่าทำไมต้องไปหาแม่ยายเพราะอะไรรู้ไหม รถมอเตอร์ไซค์ที่พิมพ์วัดใช้ก่อเหตุเอารถแม่เมียไปค่ะ
อ้าว
ตำรวจก็เลยต้องอ๋อมาเปลี่ยนรถ
ครับ
จำได้ปะขี่รถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองเนี่ยมาถึง
อา แล้วก็ชน
เออชนเสร็จเข้าบ้านพอเข้าบ้านเปลี่ยนรถเป็นอีกคันหนึ่ง
อา
ถึงจะไปยิงเขาตาย วันนี้ค่ะแม่ยายบอกเอารถมอเตอร์ไซค์เป็นของฉันเอง อยู่ดีๆมันก็ขับออกไปวันนี้ตำรวจก็เลยต้องมาตามหาเจ้าของรถแล้วให้ทางด้านของคุณแม่เนี่ยเป็นคนให้หลักฐานชี้ตัวต่างๆนะคะเพราะรถที่ใช้ในการก่อเหตุเป็นของเขาแต่เขาไม่ได้เป็นคนขับก็ต้องยืนยันเรื่องของเอกสารหลักฐานกันไปล่าสุดวันนี้เราไปเจอเพื่อนของคนก่อเหตุคือคุณรังสรรค์เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยพิมพ์วัดก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องปัญหาอะไรนะเป็นคนนิสัยดีร่าเริงด้วยซ้ำไป
อืม แล้วปกติเนี่ยนะฮะคือเขาจะเอามอเตอร์ไซค์คลาสสิกมาซ่อมที่ร้านผมแบบนานๆมาครั้งหนึ่งก็จะเว้นช่วงว่างจากการทำวัวลานครั้งสุดท้ายที่มาเนี่ยไม่กี่วันนี้เองยี่สิบเก้ามกราคืนก่อนเกิดเหตุทีมวัดเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์มาซ่อมที่ร้านประมาณทุ่มสองทุ่มแล้วแล้วก็นั่งคุยกันอยู่ประมาณชั่วโมงเสร็จแล้วก็กลับไป แล้วคืนนั้น ที่พีมวัดเอารถมาซ่อมเนี่ยดูเขาปกตินะ
อืม
พูดคุยแต่เรื่องซ่อมรถแล้วก็คุยกันว่าเดี๋ยวจะไป meeting งานรถคลาสสิกที่มารวมตัวกันที่แก่งกระจานในวันเสาร์ที่สามกุมภานี้ โดยพีมวัดเนี่ยนะฮะไม่ได้พูดหรือบ่นว่าทะเลาะกับใครเลยลักษณะนิสัยเขาเป็นคนร่าเริงนะเท่าที่สัมผัสได้ไม่ใช่คนขี้โมโหหรือฉุนเฉียวผมยังไม่มั่นใจด้วยซ้ำตอนแรกที่ได้ยินข่าวเนี่ยว่าพีมวัดคือคนก่อเหตุจนกระทั่งเขากระจายภาพพีมวัดออกทางหน้าสื่อถึงเพิ่งรู้ก็ยังตกใจแล้วจริงๆคือไม่คิดเหมือนกันว่าผู้ชายคนนี้ที่เอารถมาซ่อมบ่อยๆไปมีตติ้งด้วยกันกินข้าวด้วยกันเนี่ยจะมาก่อเหตุฆ่าคนตายได้แบบนี้
ไหมนานๆมาทีครับดูนานไหมกลับไปประมาณสามทุ่มได้ครับเพราะว่า นั่งคุยกันเรื่องรถประมาณไม่นานนะครับไม่เกินสามทุ่มครับก็คือว่าคุยแบบว่าจะไปงานกันว่าเออเดี๋ยวรีบทำรถ ทำนั่นทำนี่ก็ยังนัดกันอยู่ว่าเดี๋ยววันเสาร์นี้จะไปกี่โมงอะไรแบบนี้ก็มันถ้ามีงานก็จะไปกันตลอดครับไม่นะครับเขาเป็นคนแบบอัธยาศัยดีอะพูดดีอะไรดีครับใช่ครับไม่รู้เลยเพราะว่ามาปกติเขาจะไม่พูดเรื่องครอบครัวอยู่แล้วตกใจนะครับแต่คือว่าทีแรกตอนที่ว่าเขายังไม่ได้เอารูปมาโพสต์อ่ะ คือก็ยังไม่ได้คิดอะไรเพราะไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะว่าในคลิปอ่ะมันไม่เหมือน แต่พอเขาเอารูปมาลงอ่ะแล้วไปดูอ่ะ มันก็ใกล้เคียงครับวันเกิดเหตุนั่นแหละก็คือไม่รู้ว่าเป็นเขาก็เลยทักไปถามและเขาก็ไม่ได้ตอบไม่อะไรบ่อยไหมนานๆมาที
เนี่ยค่ะแล้ววันนี้กล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพระหว่างทางตอนที่พิมพ์วัดกำลังไล่ล่าสุทัศน์คุณผู้ชมคือตั้งใจมาเลยนะเพราะขับตามมาเป็นระยะทางเกือบกิโลหลายกิโลเลยค่ะกล้องวงจรปิดตัวใหม่ที่เห็นว่าขับรถตามกันมาทางฝั่งของในพิมพ์วัดเนี่ยพยายามบิดรถไล่ตามเพราะว่าเจ้าตัวเสียเวลาช่วงหนึ่งตอนที่กลับบ้านไปเปลี่ยนรถมาหลังจากนั้นรีบซิ่งเลยคุณผู้ชมคะล่าสุดวันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบเรื่องของอาวุธปืนพิมพ์วัดหลานนายพล มีการขึ้นทะเบียนครอบครองอาวุธปืนทั้งหมดห้ากระบอก
อืม
แต่ไม่ตรงกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุยิงสุทัศน์และภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือภาพสุดท้ายของคุณสุทัศน์ตอนเช้านะคะเห็นบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยเข้าไปที่ร้านค้าไปซื้อของตามปกติเลย
ตายเนื้อบอกเปล่า
อะไร
เนื้อ
เนื้ออะไร
เนื้อหัวนี่
ที่ไหนอะ
เฮ้ยผู้ใหญ่ให้น้ำนะ
ไม่รู้อะ
โอ้หายแล้วนะ
หมาก็ไม่รู้
คิดเท่าไหร่ครับ
สองร้อย
อะไรสองร้อยเลิกพูดเลยสองร้อยไปหาโกง
ทำไมอะ
โกงกูแน่ ร้อยเดียวเปล่า
อ่ะแล้วรู้แล้วจะถามไหมอะ
ก็ร้อยเดียวเปล่าวะ แม่ค้าโกง ผมต้องสองร้อยอ่ะ
สองร้อยเราถ้าถามก็บอกสองร้อย เอาที่จำได้
อีกกลางคืนกลางวัน หลังๆใช้แล้วรอไหม
ไม่รอหรอกคนไม่รอใช้ไงก็ไม่รอ มาใหม่เอ้ย
เนี่ยค่ะ คือกล้องวงจรปิดวันก่อนหน้าก่อนจะเกิดเหตุ
ครับ
คือขี่รถมอเตอร์ไซค์ใช้ชีวิตปกติ ไม่ได้มีการสะกดรอยตามอะไรเลยอ่ะ
โอ้แล้ววันนี้พี่สาวเองนะครับพี่สาวคนโตของสุทัศน์เนี่ยต้องมาจุดธูปเคาะโลงศพ บอกให้วิญญาณน้องชายกลับบ้านแล้วก็ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลฮะ ลองดูบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมครับคือคุณชรินทิพย์บอกเลยอยากให้ภีมวัฒน์เข้ามอบตัวซะนะคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นพี่เองเนี่ยอยากเห็นหน้าภีมวัฒน์เหมือนกัน อยากจะถามเหมือนกันว่ามันทำทำไม
โดนจิตโดนใจให้นายท่านนายอะไอ้คนที่ใหญ่ที่โตอะไปช่วยโดนจิตโดนใจให้เขากล้าจับฆาตกรอุกอาจคนนี้ทีนะท่านนะ เออไปไปช่วยโดนจิตโดนใจนายตำรวจใหญ่ๆอะให้เขาใจกล้า จับโจรเออจับผู้ต้องหา เออแค่นั้นแหละ ทัด ไปตามจับคนที่ทำร้ายทัดนะอย่านอนเฉยอยู่มันทำแบบไหนก็ขอให้มันได้แบบนั้นทัดสู้เขาไม่ได้ในตอนที่มีชีวิตอยู่เอาจิตเอาวิญญาณที่มีครั้งสุดท้ายเนี่ยไปตามจับมันมารับใช้มารับกรรมสิ่งที่มันทำกับทัดนะทัดนะ อย่าลืมนะอย่านอนเฉยอยู่นะทัด ไปตามจับมันมาอย่าให้มันอยู่เหนือกฎหมายทั้งตอนที่ทัดตายแล้วก็ทัดอยู่ ตายแล้วก็เอามันมั่ง เพราะตอนอยู่ก็โดนมันข่มเหงทำอะไรมันไม่ได้ตายแล้วก็เอามันมั่งเพราะตำรวจไม่จับวิญญาณทัดตำรวจจับวิญญาณไม่ได้ไอ้อ้าวไม่ใช่วิญญาณยังจับไม่ได้เลยเออเชื่อพี่ตำรวจไม่ตำรวจไม่จับวิญญาณไปทำมันได้ไปไป
เอาคือคุณผู้ชมพี่สาวกำลังจะบอกว่าเอ็งอ่ะเป็นผีเนี่ยนะ
คนที่ทำร้าย
อืม
ไปทำยังไงก็ได้ให้ตำรวจอ่ะจับมันให้ได้เพราะเราเป็นผีแล้วตำรวจคงไม่จับเรา
ทัดนะ อย่านอนเฉยอยู่ มันทำแบบไหน
ครับ
เป็นอย่างนั้นไปซะอีก
ก็ขอให้มันได้แบบ
โอ้
แต่ถ้าฟังเสียงคือเขาคับแค้นใจมากนะคะเพราะมีข่าวตอนเช้าใช่ไหมว่าพิมพ์วัดหรือว่าในอาร์มเนี่ยหลานนายพลจะมอบตัว
นั้น ทัดสู้เขาไม่ได้ ในตอนที่มีชีวิตอยู่ เอาจิตเอาวิญญาณที่มีครั้ง
ครับ
เสร็จปุ๊บตำรวจบอกตอนบ่ายเขาไม่มอบตัวละ
สุดท้ายเนี่ย ไปตามจับมันมารับใช้
เขาเห็นบอกว่ากลัวว่าพอมามอบตัวเดี๋ยวตำรวจจะไม่ให้ประกัน
มารับกรรมสิ่งที่มันทำกับทัดนะทัดนะ อย่าลืมนะอย่านอนเฉย
อืม
พี่คนตายก็เลยตั้งคำถามว่ามันมีอภิสิทธิ์อะไร
อยู่นะทัด ไปตามจับมันมา
อ๋อ
และทำไมอ่ะและตำรวจจะไม่ตามจับให้เหรอถ้าเขาไม่
อย่าให้มันอยู่เหนือกฎหมายทั้งตอนที่ทัดตายแล้ว
ครับ
มามอบตัววันนี้
ก็ทัดอยู่
แล้วที่มีอภิสิทธิ์แบบนี้เป็นเพราะเป็นลูกหลาน
ตายแล้วก็เอามันมั่ง เพราะตอน
นายพลหรือเปล่าอันนี้ทางครอบครัวคนตายเขาก็พูดถึงแล้วเขามีสิทธิ์สงสัยนะฮะ
ตายแล้วก็เอามันมั่งเพราะตำรวจไม่จับวิญญาณทัด
เพราะสุทัศน์เป็นแค่หลานกำนันแต่อีกฝั่งหนึ่งเป็นลูกนายพลอ้าวคุณผู้ชมครับแต่ที่มันเป็นประเด็นอยู่ตรงนี้
ตำรวจจับวิญญาณไม่ได้ไอ้อ้าวไม่ใช่วิญญาณยังจับไม่ได้เลย เออเชื่อพี่ ตำรวจไม่
คือที่เขาบอกว่า
ตำรวจไม่จับวิญญาณไปทำมันได้ไปไป
มันมีปมความสัมพันธ์เรื่องชู้สาวหรือเปล่าที่
ไปตามจับคนที่ทำร้ายทัดนะ
ภรรยาของภีมวัฒน์ก็คือมนเนี่ย เคยคบหาเป็นแฟนเก่ากับสุทัศน์ตั้งแต่สมัยเรียน
มันทำแบบไหน ก็ขอให้มันได้แบบนั้น
คือเรื่องนี้พี่ชรินทิพย์เองก็พูดเลยนะฮะโอ้โห เรื่องเก่าขนาดนี้มันเป็นไปไม่ได้แล้วพี่ก็ไม่เชื่อถ้าไม่อย่างนั้นไอ้ภีมวัฒน์มันต้องไปตามฆ่าทุกคนที่เคยคบกับเมียมันหรือเปล่าคือเรื่องนี้ ไม่จริงแล้วก็ไม่เชื่อมันต้องมีอะไรมากกว่านี้ ลองฟังพี่สาวดูฮะอยากจะถามคำเดียวทำไปเพื่ออะไร
อยากจะไปถามคนร้ายว่ามันมีประเด็นอะไรทำไมก่อการที่มันโหดร้ายมาก นายบอกว่าจะมีการแจ้งตัว แจ้งว่ามอบตัวแต่ไม่รู้เวลาไหนฟังข่าวเขาก็เลื่อน ทีนี้การเลื่อนก็เลยกลายเป็นว่าตำรวจต้องเชื่อผู้ต้องหาถูกต้องไหมหรือว่ายังไงคือไม่มีสิทธิ์ชี้ ตำรวจบังคับเขาไม่ได้หรือว่ายังไงถ้าตำรวจบังคับไม่ได้แล้วพวกเราจะพึ่งใครพี่น้องเราตายให้เราพึ่งแต่สัปเหร่อสัปเหร่อ มันก็ไม่ถูกต้องงั้นจะมีตำรวจไปทำไมอะ ไม่เกี่ยวโดยเฉพาะผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับอาร์ม แต่ถ้าจะมาใช้คำว่าชูสาวมันไม่ได้เพราะถ้าชูสาวต้องไปยุ่งกับผู้หญิงของอาร์ม มันมีเหตุผลอะไรรุนแรงมากเพราะถ้าเหตุผลที่ว่าจะต้องยิงกันถึงขนาดนี้มันมีแค่เหตุผลเดียว คือไปทำร้ายแม่อาม เออถ้าสุทัศน์ไปลอกล่อแม่อามไปเอาแม่อามทำเมียยิงได้เลย เออยิงได้เลยเพราะว่าทำบุปการีเราเราต้องแค้นอยากจะไป
คือคุณผู้ชมพี่สาวกำลังจะอธิบายว่าถ้ามันมีความสัมพันธ์กันตอนนี้
อืม
เออมึงจะยิงมึงก็ยิงแต่เขาเลิกกันมาตั้งนานแล้วมึงจะมาหึงหวงอะไรแล้วทุกวันนี้คนตายเขาก็มีเมียเขาก็มีครอบครัวไปแล้วและเขามีลูกนะคะ
อืม
โอ้ อ้าวตอนนี้กำลังติดตามอยู่ไม่รู้ว่าหลานในพลเนี่ยจะใช่ไหมแต่วันนี้เห็นบอกทางฝั่งครอบครัวปิดปากเงียบไปหมดเลย
ครับ